สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Hippo Horo นะคะ วันนี้ในหัวข้อนะคะ ความเจ็บปวดที่ตอนนี้มันคอยทำร้ายคุณอยู่เนี่ย มันมีสาเหตุมาจากอะไร พร้อมด้วยวิธีแก้ไขนะคะ อันนี้เราจะอ่านตามหน้าไพ่เลยนะคะ ซึ่งหัวข้อของเรื่องนี้นะคะ ถ้าทุกคนเข้ามาดูเนาะก็จะเห็นเอ่อหัวข้อตั้งแต่เข้ามาดูคลิปแล้วนะคะ แต่แม่หมอฮิปเนี่ยก็คืออ่านตามหน้าไพ่นะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ สาเหตุของความเจ็บปวดที่คุณเจออยู่ณตอนนี้นะคะ หนึ่ง เกิดจากความที่คุณเนี่ยต้องบอกว่าพื้นฐานของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ใจดีอ่อนโยนมีเมตตานะคะ ในบางครั้งเนี่ยก็มีความใจอ่อนมากจนเกินไป ซึ่งอาจจะเป็นช่องว่างหนึ่งที่ทำให้ผู้คนเนี่ยเข้ามาหวังผลประโยชน์กับตัวคุณจากความใจดีของคุณนะคะ และด้วยความที่มันเหมือนกับในบางช่วงเวลา ภาวะอารมณ์ของคุณนะคะ มันไม่คงที่เนาะ พอมันไม่คงที่เนี่ยอาจจะเป็นช่องว่างหนึ่งที่ทำให้ผู้คนนะคะ หยิบยกเหตุการณ์ที่คุณแบบอารมณ์ไม่คงที่เนี่ยมาเป็นข้อที่ว่าคุณไม่ดีหรือมาสร้างความเจ็บปวดให้กับคุณได้อะค่ะ แล้วก็ในอีกกรณีหนึ่งนะคะ อันนี้ The Fool เนาะ ก็คือบางอย่างอะค่ะ คุณ คุณมีเซนส์เนาะ เซนส์ในเรื่องของสามารถรับรู้ได้อะค่ะว่าใครเข้ามาอะไรยังไงกับคุณ แต่ด้วยความที่คุณมองข้ามสิ่งนั้น อาจจะมองว่าเฮ้ยเนี่ยเพื่อนเรานะ คงไม่ทำร้ายเราหรอกอะไรประมาณนี้ค่ะ คุณก็เหมือนกับมองข้ามบางอย่างไปนะคะ เลยทำให้ณตอนนี้เนี่ยคุณมีสภาวะที่หนึ่งอาจจะเสียความรู้สึก อาจจะเจ็บปวด อาจจะโดนใส่ร้ายจากคนใกล้ชิดคนรอบตัวนะคะ แล้วก็ส่วนวิธีการแก้ไขเนาะ เอ่อ ไพ่ออกมานี่นะคะ เนาะ Queen of Wands นะคะ แล้วก็อันนี้ The Magician ขออนุญาตนะคะ ส่วนวิธีแก้ไขเนาะ Queen of Wands เนี่ยก็คือให้คุณนะคะมีความชัดเจน รู้สึกยังไงแสดงออกอย่างนั้น และความชัดเจนนี้เนี่ยจะต้องมีปฏิภาณไหวพริบนะคะ เราจะต้องรู้ว่าจุดอ่อนแต่ละคนเนี่ยมีเขาเรียกนะคะ มีจุดอ่อนอะไรบ้าง และใช้วิธีการพูด ทำให้แบบ คือมันต้องมีวิธีการพูดที่ แสดงจุดยืนของเราโดยที่ผู้คนเนี่ยก็จะได้รู้ความจริงด้วย แต่มันอาจจะต้องใช้วิธีการพูดที่ เอ่อ นิดนึงอะค่ะ มัน มันจะต้อง มันเหมือนกับเราจะต้องมีปฏิภาณไหวพริบนะคะ ในการ การพูด การสื่อสารเนาะ ทำอย่างไรให้เราสื่อสารไปเนี่ย มันคือความจริงของเราด้วย และ ทำให้คนเข้าใจในสิ่งที่เราสื่อสารด้วย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงเนาะ แต่แม่หมอฮิป ไพ่เนี่ย ไพ่ที่ออกมานะคะ บอกว่าคุณเนี่ย ถ้าเกิดคุณ ทำได้เนี่ย คุณจะรอดพ้นจากสถานการณ์นี้ หรือได้ เขาเรียกอะไรคะ ได้ เหมือนบอกให้ ให้ผู้อื่นรู้ว่า ว่าคุณไม่ได้ผิดนะ คุณไม่ได้แบบ ไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเขาคิดในทางแง่ร้ายนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ เนาะ การสื่อสารเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ แล้วก็วิธีการพูดนั้นสำคัญ การแสดงจุดยืนและความเข้มแข็งของคุณเนี่ย จะทำให้คุณรอดพ้นจากสถานการณ์นี้ หรือสามารถ แสดงความบริสุทธิ์ให้กับตัวคุณเองได้นะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยมีความเก่งอยู่แล้วในตัว เนาะ แต่แค่ว่าคุณใจดีจนเกินไป ใจดีจนทำให้ผู้อื่นเนี่ยเห็นช่องว่างเนี้ยแล้วเอาเปรียบคุณได้ หรือแม้กระทั่งใส่ร้ายคุณได้นะคะ ก็จบคำทำนายนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ